Okay, where are we going?
Go to bottom.
Bottom? No, we are going to the curtain.
นี่นะคะ ของเล่นของลูกนะคะ คุ้มค่าแล้วนะคะ หอบหิ้ว Rimowa มาจากมิวนิกนะคะ เพื่อเป็นของเล่นลูกนะคะ
ป๊าป๊าหิ้วขึ้นเครื่องบินมาเลย เพื่อนหนูเลย <laughs> Okay, we are going to the station, alright? อ่า ลงนะคะ ลงนะคะ อ่ะ คนนี้ลงก่อนค่ะ
หมดรอบแล้วค่ะ
หมดรอบแล้วค่ะ
ต้องซื้อตั๋วใหม่นะคะ
<laughs> ทำขาอย่างนี้ พอเล่นลง
ไปซื้อตัวใหม่เลย
More again again
จุ๊บก่อนอ่ะ จุ๊บเป็นจุ๊บเป็นตัว
อ่ะจุ๊บป๊าป๊าก่อน จุ๊บป๊าป๊าก่อน อืมอืมโอ้ย
อ่ะฟอเรส
อ่ะพอเล่นจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน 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 อืมอ่ะมา อ่ะมามามา โอเค อ่ะ เกาะไว้นะเธออ่ะ อืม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 
ตัวเล็กจะหล่นไหมเนี่ยมันปิ่ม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 
อ่ะไม่หล่นไม่หล่นตัวเล็กไม่หล่นตัวเล็กมันจับอยู่
สองอันเลยนะ
นั่งดีๆลูก นั่งดีๆอึ๊บ ไปตัวเล็ก ไป one two three
บือ
เอ้ยอ้าวลืมเมนิสเลยอ่ะ อ่ะตัวเล็กจอดจอดจอดตรงนี้ก่อน
จอด
เออ
ไม่เอาไม่เอาเธออย่างนี้จะทำอย่างนี้
นี่
ตัวเล็กจะทำอย่างนี้ ตัวเล็กต้องเกาะลูก เวนิสตัวเล็กตัวเล็กฟอเรนเกาะเธอเกาะอยู่แล้วนะ เวนิสเธอต้องเกาะนะ พอแล้ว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 
มันมาเทหน่อย
อ่ะขึ้นตรงนี้ขึ้นตรงนี้พอเล็กขึ้นตรงนี้ พอเล็กขึ้นตรงนี้อ่ะจื้อ
เบเบ้ได้เท่านะ
ขึ้นได้มา
โอ้สงสัยจะทั้งคืนแล้วล่ะ ดูแล้วน่าจะทั้งคืนแล้วล่ะ
ทำไมอะคะ อ่าบ่าบ่าบ่า อืม อึ๊บ
อืม
อ่ะไป ต่อแนวหลังครับ นั่งหลังชนกันครับ จะได้ไม่หล่นนะฮะ
อืม
นี่รถไฟ
สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
หมุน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 
มันไปมันไปชนหมาไม้อะ
ไม
ชนเลยชนมาแม่
่
ชนมาแม่ชนเลย ตัวเล็กหมดแล้วชนมามาตัวเล็กชนมามาจืดเอ๊ะจืด
ตัวเล็ก
อ่าตัวเล็กตัวเล็กหงายโหดีแล้วพิงพี่ไว้เออ ชนแล้วโอเค พอแล้วค่ะนะ พอแล้วตัวเล็กพอแล้วนะตัวลูกนะ ตัวเล็กแบบติดลมอ่ะ หยอดห้าบาทคุ้มมากเรื่องเขย่าเขย่า อ่า พอแล้วนะ ทำไมฮะทำไมมีคนนี้อะไรอีก เอาอะไรลูกเอาอะไร ให้ป๊าอุ้มเหรอ อ่ะมามามา อร่อยไหมคะ เวนิส แข็ง อ่ะป้อนน้องหน่อยป้อนน้องหน่อยครับป้อนน้องคำหนึ่ง แบ่งกันให้น้องหน่อยนะคะน้องมารอละ อืมน้องดีใจ อ่ะเอาใหม่ป้อนน้อง
มันนี่มันนี่ พี่เหวียนไม่ถึง
อืม